นี่เบอร์แกถึงเดินบวชแล้วนี่
อืม
ถึงเนียดเนียดไปแล้วไหม
มาดิ นี่นี่ไม่เป็นดีนี่นี่นาง นางกลุ้มใจอยู่อ่ะนี่เนี่ยดื้อ
เออเพราะว่าปีนี้เราอาจทำให้ดีที่สุด
เออ มันว่าว่า
นะดีว่าปีที่แล้ว
ว่าได้ไม่ได้ก็ได้ไม่เต็มร้อยก็เกือบเต็มร้อยไอ้เต็มร้อยได้ดีแต่ว่า
เออ เพราะว่าก็ว่าเห็นภาพก่อน
เออ
ถึงไม่รู้เราก็ไม่เข้าใจปันปือปันนี้ว่าไปทำบอสันว่าไป
ไป
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
นี่ไม่กี่วันนี่ว่านี่เราอีบวชกันเลย
ใช่
ซึ่งประเด็นเรื่องเนียดอะไรวะ
อืม
คือบางคนนั้นเขาเขาบอกว่าเนียดเนียดตั้งเดือนก็ได้เลย
ใช่
ถึงกับบางคนก็บอกว่าเนี่ยแหละต้องเห็นภาพกัน
ใช่
อ่าถึงถ้าเรื่องมายังเราเห็นภาพใช่ไหม
ใช่
ถึงบวชมันไม่เห็น
อ่า
ถึงนี่ทำมันปืนวะ
อ่า บิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์ อัมมาบะ อ่าการเนียดบวช
อืม
อ่าเราเล่นง่ายๆสั้นๆสองกรณีเนาะ
อืม
หนึ่งก็คือการเห็นภาพ
อ่า
จริงๆเรื่องนี้ก็คือเวลาเราเนียดเนี่ยถ้าเป็นละหมาดเนี่ย
อืม
ต้องเห็น เห็นภาพละหมาดคือเห็นบรรดารุงกุลองค์ประกอบของละหมาด เพราะละหมาดนี้จะเป็นขึ้นมาได้นี่มันต้องประกอบด้วยรุงกุล
อืม
อ่าเนี่ยถึงพระนั้นก็ ประกอบด้วยรุงกุลทั้งหมดของละหมาด อ่ามีตักบีมี
อืม
ยืนตรงมีอะไรต่างๆเนาะ
ง่าย
ภาพมันเราเห็นหมดนั่นคือเป็นตัวภาพละหมาด อ่าเช่นเดียวกันกับบวชเนี่ยเราก็ต้องเห็นรุงกุลของบวช รุงกุลมันก็คือหนึ่งมันผู้ถือบวช สองก็คือเนียน อ่าเนียนนามเห็นเลยนะอยู่ในใจเนาะ
อืม
และสามก็คือการยับยั้งจากสิ่งที่ทำให้บาตายบวชไม่กินไม่ดื่ม อ่าไม่ยีโมรวมประเวณี
อืม
ซึ่งแสดงว่าการที่เราจะเห็นภาพเนี่ย อ่าก็คือ พอนึกว่าพรุ่งนี้ข้าพเจ้าถือบวชฟัดดูรอมฎอน
อืม
ในใจเราจะต้องเห็นเลยในละการถือบวช ก็คือ ไม่กินไม่ดื่มไม่จีโม
ไม่ทำเลยอืม
ไม่ทำให้อาเจียนไม่ล้างอสุจิ
อืม อืม
ไม่ใส่วัตถุใดๆเข้าในรูอยู่ในสภาพเช่นนั้น
อืม
อ่านั่นแหละก็คือ การ
ก็สรุปว่าเอ่อถ้าให้เรียนเห็นภาพใช่ไหมแน่นอนเขาต้องรู้เรื่องบวชกันเขาก็ต้องเรียนเรื่องบวชต้องเข้าใจเรื่องบวชกัน
เนียดบวชให้เห็นภาพ ใช่ ใช่ ใช่โดยเฉพาะ ลงคนที่สามอิมซาคนอนิลมุฟติรอช
อืม
ต้อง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  ต้องเข้าใจว่ามีกี่ข้อ
อืม
ซึ่งภาพแล้วนั้นเราประมวลขึ้นมาว่าเราอยู่ในสภาพพันนี้พันนี้พันนี้ นั่นแหละตัวชาวชาติอยู่ในสภาพพันนี้พันนี้พันนี้นั่นแหละคือการ เห็นภาพของการ
เห็นภาพ
เนียดบวช
แล้วก็ในเรื่องการเรื่องลาไฟโนลาไฟเอ่อเนียด
ครับ ลาฟายนี่สุนัต
อ่าเป็นสุนัต
ให้บวชลาฟายว่านาวายตุซอมากอดินอันอาดาอิฟรดีรอมฎอนฟีฮาซิสซานะลิลลาฮิตะอาลา เพื่อที่จะกระตุ้นให้เรา ได้เห็นภาพของการถือบวชนะเลี้ยงมาก่อน
แต่ว่าพวกเราส่วนใหญ่ว่าคือธรรมดาลาไฟนี่มัน มันช้าว่าเหมือนไม่ได้เนียดที่
อ่า
ถ้าไม่ได้ลาไฟ
ใช่ใช่แต่อย่าไปติดอยู่ที่ลาไฟมัน
อ่า
นั่นคือแค่เพียง
อืมอืม
สุนัต เนาะอันนึงการที่ว่า เนียด ขึ้นเรกกลุ่มไปทั้งหมดสามสิบเดือนนั้น
อืม อืม
อ่านี่ก็จริงๆเรื่องนี้พี่น้องบ้านเราไม่สามารถที่จะกระทำได้ในความเป็นจริง
อืม
เพราะถ้าขึ้นได้ลืมเนียดวันนั้นจะต้องถือบวชไปตามมัซฮับมาลิกี อ่าซึ่งเราไม่ได้เรียนที่
อืม
ก็ง่ายๆถ้าขึ้นได้ลืมเนียดก็แสดงว่า อดฟรี
อืมก็ดอ
เนาะอิมซากนะ
อืม
กินได้ไม่ได้เลยก็คอยกอโด
อืม
ซึ่งรายละเอียดผมคิดว่าคลิปนี้นี่ก็คือเคยพูดไปแล้วยาวๆ
อืม
พี่น้องก็ไปติดตามได้เนาะนะแต่ตรงนี้ที่คุยกับท่านอิหมัมก็คือเป็นการเปิด ประเด็นนะที่จะ เตือนกัน
เตือนกันอืมอืม
เท่านั้นเองเนาะนะวะซะกิรฟะอินนะซิกรอตังฟอนมุมินีนที่ว่านี้เพื่อให้เราได้สะกิดใจเท่านั้นเอง นะ หวังว่าพี่น้องไปติดตามใน
ในเพจ
ในคลิปยาว
ในคลิปยาวได้นะ
นะนะ
และก็ติดตามแต่ก่อน
อ่าอ่า
นะก่อนจะถึงเดือนบวชคือเราเก็บรายละเอียดให้เยอะๆนะเพื่อความสมบูรณ์
อ๋อก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ วิลลาตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
คนไปวางวางไว้ไหม
วางไปเลย
เออทีหลังต้องยังไอ้ปัญหาอะไรต้องตามบาบอตัน
มัน
เกี่ยวกับเรื่องศาสนาอินชาอัลลอฮ์
ต้องไป
ตอบได้หมด
ต้องไปเล่นในเป็ดกันใช่ไหม
ในเพจนะ
อ๋อเป็ดกันยัง
เพจเพจได้เลย
ก้าวให้ผ่านก้าวให้พ้น
ไม่จ่ายต้องก้าวให้
ไม่ได้เดี๋ยว ก้าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาอ่า
หลุม ถูกต้องครับผมเออ